หลายคนถามว่าทำไมหน่อยถึงกล้าจ้างคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็คุณเอศุภชัยมาเป็นพรีเซนเตอร์ไฟเบอร์เพอร์พีชนะคะ ต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์เราดีมากจริงๆค่ะ ในเมื่อผลิตภัณฑ์เราดีมาก เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรที่จะจ้างซุปตาร์เบอร์หนึ่งระดับประเทศมาเป็นพรีเซนเตอร์ถูกไหมคะ หน่อยเองนะคะ คุณแม่ลูกสามนะคะ ก็น้ำหนักหายไป สิบห้า กิโลเช่นกันนะคะ ตัวพี่เองนอกจากออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารแล้วนะคะ พี่เอบอกว่าพอมาเจอตัวเพอร์พีชนะคะ ก็ทำให้พี่เอน้ำหนักลงแล้วก็หุ่นบางลงแบบง่ายกว่าเดิมเยอะขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนคุณอ้ำ test แล้วก็คือชอบเพอร์มากๆค่ะ เพราะว่าคุณอ้ำบอกว่าคุณอ้ำไม่ค่อยชอบทานผักนะคะ แล้วในตัวเพอร์พีชนะคะ มีไฟเบอร์สูงมากค่ะทุกคน ซึ่งเหมาะมากๆเลยค่ะกับคนที่ไม่ค่อยทานผักอย่างพี่อ้ำแล้วก็ตัวหน่อยเองนะคะ กินไฟเบอร์แล้วดีมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าไฟเบอร์เนี่ยจะช่วยเราลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมันด้วยนะคะ ก็เลยทำให้อาหารที่เรากินไปทั้งหมดอะค่ะ ออกมาไวมาก ยังไม่ทันได้ดูดซึมเลยค่ะ เราก็เลยไม่ค่อยได้มีไขมันส่วนเกิน แล้วก็น้ำตาลไปเก็บกักในร่างกายเราซึ่งหน่อยปลื้มมากๆเลยค่ะ ตัวไฟเบอร์นะคะทำให้เราอิ่มนานมากขึ้นด้วยค่ะ ในเพอร์พีชนะคะทุกคนก็ยังมีโปรไบโอติกอีกด้วยนะคะโปรไบโอติกนะคะก็คือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ก่อโรคนะคะ ก่อโรคในลำไส้ลดการเกิดการท้องเสียลดการอักเสบ แล้วก็อาการผิดปกติอื่นๆของลำไส้ค่ะ ถ้าเรานะคะได้รับโปรไบโอติกที่เพียงพอนะคะ ในลำไส้จะทำให้เกิดความสมดุลแล้วก็ลดการเกิดโรคต่างๆได้ด้วยนะคะ นอกจากจะได้แบบหน้าท้องแบนราบแล้วช่วยลดน้ำหนักแล้วยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกหลายอย่างค่ะ ไฟเบอร์ของเรานะคะ เป็นไฟเบอร์จากลูกพีชประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ